สุขะสมเนระวัตถุอันว่าเรื่องของสมณเณรชื่อว่าสุขมยาวุจติอันข้าพเจ้าจะกล่าว สถานพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอรพะทรงปรารภสุขะสมณเณรังซึ่งสมณเณรชื่อว่าสุขกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า อุตกังหินยันติเนติกาดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยพิสดาร ปุตโตอันว่าบุตรคันธกุมารโรนามะชื่อว่าคันธกุมารพาราณสีเศรษฐิโนของเศรษฐี ผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าพาราณสี อโหสิได้มีแล้ว อตีตัสมิงในการอันล่วงไปแล้ว พระราชาว่าพระราชา แต่ละตัวนี้ก็เป็นประโยคแทรกคือประโยคลักษณะ ปิตริคันเมื่อบิดาตัสสะ คันธกุมารสะของคันธกุมารนั้นกาลกเตเป็นผู้มีการะอันกระทำแล้วตรงนี้เราก็ต้องใส่สันเตมาเป็นลักษณะกิริยาเพราะกาลกเตเป็นศัพท์คุณนามคุมประโยคลักษณะไม่ได้ คำว่าบิดาของคันธกุมารนั้นกาลกเตเป็นผู้มีกาลอันกระทำแล้วสันติมีอยู่หรือใครจะใช้คำว่าสติก็ได้ปโกสาเปตวายังราชบุรุษให้ร้องเรียกแล้วตั้งคันธกุมารังซึ่งคันธกุมารนั้น สมัสสาเสตวาอันนี้ก็ยังคันธกุมารให้เบาใจแล้วเรายกคันธกุมารังขึ้นมาเป็นตัวกาลิตกรรมะในเวลาแปลตอนสัมพันธ์ไม่ต้อง คือยกมาตอนแปลเท่านั้น ยังคันธกุมารให้เบาใจแล้ว อทาสิได้ประทานแล้วเศรษฐิฐานังซึ่งตำแหน่งแห่งเศรษฐี ตัสสะเอวะคันธกุมารสะแก่คันธกุมารนั้นนั่นเทียวมันเตนะสกการเรนะด้วยสักการะใหญ่ โสคันธกุมารวนว่าคันธกุมารนั้นปัญญายิปรากฏแล้ว คันธเศรษฐีอิติว่าคันธเศรษฐีดังนี้ตรงนี้เราไม่ต้องออกคำว่าอันว่าก็ได้ เวลาสัมพันธ์จะได้เป็นสรุปในอิติไปเลยไม่ต้องเป็นลิงกถะปรากฏแล้วว่า คันธเศรษฐีอิติดังนี้ปทายะจำเดิมตโตกระโตแต่การนั้น อาทะครั้งนั้นพันดาคาลิโกอันนี้ก็ หนุนปุริโสมาแล้วกัน อันว่าบุรุษ ผู้รักษาคือตรงนี้เราใช้นิกะปัจจัยของตรัตยาทิตทิตแทนคำว่ารักษา อันว่าบุรุษผู้รักษาซึ่งเรือนเป็นที่ เก็บซึ่งพันดะ อาสะกโยคันธกุมาเอาเราเป็นเศรษฐีแล้วก็อาสะเศรษฐีศักดิ์ของเศรษฐีนั้น วิวริตวาเปิดแล้วธนคัพภทวารังซึ่งประตูแห่งห้องเป็นที่เก็บซึ่งทรัพย์ นีหะริตวา นำออกแล้วทัสเสสิแสดงแล้วอันนี้ก็ใช้วัจเนนะมาเป็นตัวเปิด ด้วยคำอิติว่า สามิข้าแต่นายทนังอันว่าทรัพย์ปิตุแห่งบิดาเตของท่าน เอตกังมีประมาณเท่านี้อีทางนี้ ฉะนั้นประโยคนี้เราก็ทำเป็นประโยคลิงกถะก็ได้คือไม่ต้องใส่เกียร์กุมภาคมาก็คืออันว่าทรัพย์ แห่งบิดาของท่านนี่ แล้วก็อีทางเอตกังมีประมาณเท่านี้นี้ก็เป็นประโยคลิงกถะได้ แต่ว่าก็สามารถทำเป็นประโยคกัตตุวาจกได้ก็คือใส่โหติมา ก็คืออวทรัพย์มีประมาณเท่านี้ แห่งบิดาอวทรัพย์ ของบิดาของท่านมีประมาณเท่านี้นี้ มีอยู่หรืออันว่าทรัพย์นี้ขึ้นประธานมาอีกตัวหนึ่งก็ได้เป็นอันว่าทรัพย์นี้มีประมาณเท่านี้ เป็นทรัพย์แห่งบิดาของท่านโหติย่อมเป็น ฉะนั้นถ้าจำได้ก็เป็นลิงกถะไป จะได้ไม่ต้องหนุนอะไรมาหรือใครต้องการใส่โหติมาก็แปลให้ได้ใจความก็แล้วกันงั้นผมเป็นประโยคลิงกถะไปแล้วกันอันว่าทรัพย์ แห่งบิดาของท่านอีทางเอตกังมีมาเท่านี้นี้ ประโยคต่อมา แล้วก็ขึ้นประธานมาให้เหมือนประโยคแรกคือขึ้นทนังขึ้นมา อันว่าทรัพย์ ปิตามหา ทีนังปิตามหาทีนังอันนี้อาทิศัพท์มันอยู่หลังตัวนามนามก็ถือว่าเป็นศัพท์สมาสคือเป็น อะไรโควิสมาส ก็แปลเองไม่ได้ก็หนุนมาอันนี้เป็นชฏฐีพัฒน์ก็หนุน ยาตกานังหรือยา ตีนังมาก็ได้ แต่นางอวทรัพย์ยาตกานังแห่งญาติทั้งหลายปิตามหาทีนังมีปู่ เป็นต้นมีปู่เป็นต้น เอตกังมีมาเท่านี้อิติดังนี้อันนี้ก็ทำเป็นประโยคลิงกถะละกัน แกใครใส่โพติกุมภาก็เป็นกตุวจกได้ แล้วก็จบดังนี้ แล้วก็โสเศรษฐีว่าเศรษฐีนั้นโอโรเกตวาแลดูแล้วธนลาสิงซึ่งกองแห่งทรัพย์อะหะกล่าวแล้วอิติว่าปณะก็เตกโยกยาตกาขมา อนุญาตทั้งหลายเหล่านั้น นี่อิมังทนังคีตวานะคมิงสุ ไม่ ถือเอาซึ่งทรัพย์นี้ไปแล้วจริงหรือ นี่ก็เลยแปลเล่นสำนวนไปหน่อยเนื้อคือใช้นะ ขึ้นมาแปลก่อนก็คือไม่ ถือเอาซึ่งทรัพย์นี้ไปแล้วหรือ ส่วนเหตุวาตัวนี้ก็จะเป็นสมานกาลกิริยาไม่ต้องออกคำแปลว่า แล้ว แต่ถ้าใครจะแปลตามปกติธรรมดาก็ได้ก็มันถือว่าผิดคือก็อำวญาติทั้งหลายเหล่านั้นถือเอาแล้วซึ่งทรัพย์นี้ไม่ไปแล้วหรือ มันก็แปลได้แต่ว่าเนื้อความมันจะ ทะแม่งทะแม่งนิดนึง ฉะนั้นเหตุวาจะเป็นสมานะหรือไม่เป็นก็ได้นะจะแปล ออกเล่นสำนวนหรือไม่เล่นสำนวนก็ได้ ฉะนั้นผมจะแปลเล่นสำนวนไปก่อนแล้วกันคือ ก็อำวชนทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ถือเอาซึ่งทรัพย์นี้ไปแล้วหรือ อย่างนี้เอาเหตุว่าเป็นสมานะกาลกิริยาในคมิงสุ ต่อมา พระขึ้นประธานมาพันดาคาลิโกปริโส อ่านว่าบุรุษผู้รักษาซึ่งเรือนเป็นเก็บซึ่งพันดะ อาหะอันนี้ก็ต้องใส่ขึ้นมาเองคือตัวประธานกับกิริยากุมภาคที่เปิดอิติต้องใส่มาเองกล่าวแล้วอิติว่า สามีข้าแต่นาย อันนี้ก็ ประธานใส่มาเองเอาชนะ มาได้ก็ได้ ชนะว่าจนทั้งหลายธนังเขตวาคตานามะ ชื่อว่าผู้ถือเอาซึ่งทรัพย์ไปแล้ว แล้วก็อาจจะเอาเขตวาเป็นสมานาการกิยาในคตา คตาเป็นวิเศษณะของชนะซึ่งเป็นตัวประธานแต่ว่าใครจะเป็นปุพพะในคตาก็ได้จะแปลว่า อามว่าชนทั้งหลายชื่อว่าผู้ถือเอาแล้วซึ่งทรัพย์ไปแล้ว หรือจะแปลว่าชื่อว่าผู้ถือเอาซึ่งทรัพย์ไปแล้วได้หมดจะเป็นสมานะหรือปุพพะในคตาก็ได้แต่คตาจะเป็นวิเศษณะของชนะ แต่ว่าผมจะเป็นสมานะแล้วกัน คาตนายอันว่าชนทั้งหลายชื่อว่าผู้ถือเอาซึ่งทรัพย์ไปแล้ว นัตถิยังไม่มีหิ จริงอยู่ หิจะเอาแล้วอะไรก็แล้วแต่ก็ได้หิจริงอยู่แท้จริงก็อะไรก็ได้สตาว่าสัตว์ทั้งหลาย อาตยะถือเอา กุศลากุศลังเอวะซึ่งกุศลและอกุศลนั่นเทียว อัตนากตังอันตนกระทำแล้ว คัจฉันติย่อมไป อิติดังนี้ ก็เอาอาทยะเป็นสมานกาลกิยาในคัจฉันติถือเอาซึ่งกุศลและกุศลนั่นเทียวอันตัวแรกเป็นสมวิเศษณะอันตัวหนึ่งเป็นตัวนะพิจกตาเลยแปลว่าอันตนกระทำแล้ว แปลว่าคัจฉันติย่อมไปหรือไปอยู่หรือใครอยากจะเอาคำว่าย่อมเอาไปพร้อมกับอาทยะก็ได้ ก็คืออันว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมถือเอา ซึ่งกุศลและอกุศลนั่นเทียวอันตนกระทำแล้วไป อิติดังนี้ได้ดังนั้นแต่ว่าอาทยะจะต้องเป็น สมานะกาลกิยาใน คัจฉันติ แต่ใครจะแปลว่าแล้วมันก็ไม่ผิดนะ อันว่าสัตว์ทั้งหลายถือเอาแล้วซึ่งกุศลและอกุศลนั่นเทียวอันตนกระทำแล้ว ย่อมไปหรือไปอยู่ได้ทั้งหมด ก็ได้อิติดังนี้ โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้น จินเตสิคิดแล้ว อิติว่า เต ญาตกา เอาเป็นญาติละกัน อันว่า ญาติทั้งหลายเหล่านั้นธนังยังทรัพย์สันทาเปตวาให้ตั้งอยู่ด้วยดีแล้วแล้วก็ปหายะคตา ละไปแล้ว ละไปแล้ว ภาละตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นคนเขลา เพราะความที่แห่งตนเป็นคน เขลา เอาเขลาแล้วกันอย่าเป็นคนพาลเอาพาละแปลว่าเขลาได้อยู่ ตรงนี้เราเอาปหายะ ไม่ออกคำแปลว่าแล้วก็คือยังทรัพย์ให้ตั้งอยู่ด้วยดีแล้วละไปแล้วจากนั้นปหายะจะเป็นสมานะกาลกิยาในคตาคตาเป็นกิจบทกัตตุวาจกตัวประธานคือยตกาตรงนี้ฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็นสมานะ สันทาเปตวานี่จะต้องเป็นปุพพกาลกิยาในคตานะครับไม่ใช่เข้าในปหายะเพราะเราเอาเป็นตัวนี้เป็นสมานะแล้วรับปุพพะไม่ได้ ฉะนั้นเวลาสัมพันธ์สันทาเปตวาก็เป็นปุพพกาลกิยาในคตาปหายะก็เป็นสมานะกาลกิยาในคตา อีกครั้งหนึ่งอวยาทั้งหลายเหล่านั้น ยังทรัพย์ให้ตั้งอยู่ด้วยดีแล้วละไปแล้วเพราะความที่ตนเป็นคนเขลา แล้วก็ปณะแต่ว่า อาหารว่าเรา ตัวนี้ก็แยกเป็นอะไร อาหังปณะ เอตังพยกทนังขมาปณะแต่ว่าอันว่าเราเราก็จะแปลคิดว่าเป็นสมาอีกสมานาการละกิยาอีกก็คือ อันว่าเรา จัก ถือเอาซึ่งทรัพย์นั่นไป อิติดังนี้ แต่ใครจะแปลบอกปกติไปก็ได้นะถ้าเกิดไม่ได้ดูมาแกะก็ต้องเป็นแปลปกติก็คือ ส่วนว่าเราถือเอาแล้วซึ่งทรัพย์นั่นจักไปอิติดังนี้แบบนี้ก็ได้ครับ อิติดังนี้ปะนะ แต่ว่า เศรษฐีว่าเศรษฐีจินเตโตเมื่อคิดเอวังอย่างนี้อาจินเตตวาไม่คิดแล้วอิติว่า อาหารว่าเราทัสสามิจัก ถวายทานังซึ่งทานวาหรือ ปูชังกริสามิวาหรือว่าจะกระทำซึ่งการบูชาดังนี้ จากนั้นเราขึ้นอาหารแค่ครั้งเดียวพอเกียร์กลมภาคก็มี2ตัว วา2ตัวคือเป็นวาที่ควบภาคคือวา2ศัพท์ก็คือ วักยะวิกัปถะเข้ากับทานังทัสสามิและปูชังกริสามิ ส่วนประธานคืออาหังเสกตาในทัสสามิและกริสามิทัสสามิและกริสามิก็เป็นอายบทจตุวจก ครั้งหนึ่ง ก็แต่ว่าเศรษฐีเมื่อคิดอย่างนี้ไม่คิดแล้วว่าเอาเราจะ ถวายซึ่งทานหรือว่าจะกระทำซึ่งการบูชาดังนี้ กินเตสิคิดแล้วอิติว่า อาหารว่าเราขาทิตวาเคี้ยวกินแล้วอีทางสพังขยกทนังขมาซึ่งทรัพย์นี้ทั้งปวงขมิสามิจะไปอิติดังนี้ โสเศรษฐีว่าเศรษฐีนั้นวิสัชเชตวา ตรัสวิเศษแล้วสตสาสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ คือไอ้สังขยาจำนวน100ขึ้นไปเนี่ยเขาไม่ใส่นามเข้ามาคือเวลาแปลเราก็หนุนคำว่าแห่งทรัพย์เข้ามาช่วยแปลแต่ถามว่าเราไม่หนุนคำว่าแห่งทรัพย์เข้ามาคือสละวิเศษแล้วซึ่งแสนได้ไหม ก็ได้แต่ว่ามันก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ว่าจะหมายถึงแสนอะไร ถ้าหนุนคำว่าแห่งทรัพย์มาแปลพร้อมกับสังขยาตั้งแต่100ขึ้นไป แต่ว่าไม่ต้องใส่มาในตัวบาลีใส่มาตอนแปลเท่านั้น สละวิเศษแล้วซึ่งแสนแห่งทรัพย์ การิสิยังบุคคลให้กระทำแล้วอันนี้ก็คือ ประโยคเหตุกัตตุวจกตัวกาลิตกมะถ้าไม่มีต้องใส่มาทุกครั้ง ยังบุคคลให้กระทำแล้วนานะโกฏกังซึ่งซุ้มเป็นที่อาบภริกะมะยังอันเป็นวิการแห่งแก้วผลึกอันเป็นวิการแห่งแก้วผลึก แล้วก็ทัตวะให้แล้วสตะสาสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ แล้วก็กาเลติก็ กาเลสิกาเลสิต้องใส่มา ปุคลัง ยังบุคคลให้กระทำแล้วนะหาณพลกังซึ่งแผ่นกระดานเป็นที่อาบซึ่งแผ่นกระดานเป็นที่อาบ แล้วก็ภริกะมายังเอวะ อันเป็นวิการแห่งแก้วผลึกนั่นเทียวอันนี้คือมายะปัจจัยใน อะไร มายะปัจจัยในปกติ ตทิศจะแทนคำว่าอันเป็นวิการ ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งแผ่นกระดานอันเป็นที่อาบอันเป็นวิการแห่งแก้วผลึกนั่นเทียวแล้วก็ตัตวะให้แล้วสตะสาสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์แล้วก็ใส่ กาเลสิเข้ามาอีก ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่ง นิสีนะปลังกังซึ่งบัลลังก์เป็นที่นั่งแล้วก็ทัตวะให้แล้วสตะสาสังซึ่ง แสนแห่งทรัพย์แล้วก็กาเลสิก็หนุนมาอีก แล้วก็ปุคลังด้วยคือใส่เกียร์กุภาพมาอีก ยังบุคคลให้กระทำแล้วโภชนะปาติงปาติง ซึ่งถาดปาติแปลว่าถาดโภชนะปาติงคือยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งถาดแห่งโภชนะ ทัตวะให้แล้วสตะสาสังเอวะซึ่ง แสนแห่งทรัพย์นั้นเทียวกาเลสิ บุคลังยังบุคคลให้กระทำแล้วมณปังซึ่ง มณฑปหรือซึ่งปลัม โภชนฐานีในที่เป็นที่บริโภคทัตวะให้แล้วสตะสาสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์แล้วก็กาเลสิยังบุคคลให้กระทำแล้วอาสิตะอุปทานัง อันนี้แปลว่า ซึ่งภาชนะเป็นที่รองรับ คืออะไร ซึ่ง ภาชนะ เป็น ที่รองรับ ซึ่ง วัตถุ อันบุคคล ลดทั่วแล้ว อาสิตะแปลว่าลดทั่วแล้ว มันเป็นตะปัจจัย มาจากอาบนาสิยธาตุฉะนั้นมีรูปเป็นกรรมวาจกก็เลยมีคำว่าอบุคคลเข้ามาช่วยแปลด้วย ส่วน อุปทานัง อุปทานังอันนี้เป็นกอไก่กับสกัด ใส่หมายเฉยอุปทานังแปลว่า ซึ่งวัตถุเป็นที่ ซึ่งวัตถุเป็นที่ รองรับซึ่งวัตถุเป็นที่รองรับ หรือวัตถุเป็นเอาไปที่เป็นที่แล้วกัน รับแล้วก็ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งวัตถุเป็นที่รองรับซึ่งวัตถุอันบุคคลลดทั่วแล้ว ส่วนโภชนะปาติยาให้แปลเป็นจติภาคคือแห่งถาดแห่งโภชนะ แล้วก็สันถาเปสิก็หนุนปุคลังเข้ามายังบุคคลให้ ตั้งไว้ดีๆแล้วสีหบัญชรังซึ่งสีหบัญชรเกเหในเรือนแล้วก็สตะ สัสเสนะเอวะด้วยแสนแห่งทรัพย์นั่นเที่ยว ก็ทาสิได้ให้แล้วสสังซึ่ง พันแห่งทรัพย์อันนี้พันแล้วนะครับปาตราสัทธายะเพื่อประโยชน์แก่อาหารบุคคลกินในเวลาเช้าอัตโนของตนตัวนี้คืออะไรมีคำว่า แยกนะครับแยกแต่ว่ามันเป็นศัพท์สมาสไปแล้วเราไม่ต้องแยกออกมาแต่ว่าอันนี้แยกให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้าง มีปาโตกับ อาสะแล้วก็อาถายะ อาถายะแปลว่าเพื่อประโยชน์แล้วก็ เพื่อประโยชน์แก่อาสะแปลว่าอาหารที่บุคคลพึงกินปาโตคือในเวลาเช้าอันนี้ก็ ลงละอาคมแล้วก็เอาลบสระโอทิ้งไปก็เป็นปาตราสะบวกกับอาถายะก็แปลว่าปาตราสัทธายะ เพื่อประโยชน์แก่อาหารบุคคลพึงกินในเวลาเช้า แล้วก็อัตโน ของตนแล้วก็ ตอนนี้ก็ อัฏฐาสิแต่มาอีก ได้ให้แล้วสัสสังเอวะซึ่ง พันแห่งทรัพย์นั่นเทียว สายะมาสัทธายะปิ แม้เพื่อประโยชน์แก่อาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเย็น แล้วก็ หน้านี้หมดแล้ว หน้านี้หมดแล้ว แล้วก็ มาถึงตรงนี้ ก็นะ แต่ว่า ต้องขึ้นประธานมาใหม่เพราะว่ามีนิบาตต้นข้อความแล้วต้องขึ้นประธานมาใหม่เศรษฐีว่าเศรษฐี ฉะนั้นถ้ามีนิบาตต้นข้อความต้องขึ้นประธานมาที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่มีนิบาตต้นข้อความก็เลยใช้ประธานตัวเดียวกันเกกุภาคหลายตัวได้แต่ว่าถ้าเกิดมีนิบาตต้นข้อความมาเนี่ยก็คือต้องขึ้นประธานทุกครั้งนะ แต่ว่า เศรษฐีว่าเศรษฐีทาเปสิเนี่ย คือยังบุคคล ให้แล้วสตะสาสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ โภชนะ หายะเพื่อประโยชน์แก่การ บริโภคเพื่อประโยชน์แก่การบริโภค ปุณณมี ทิวเสในวันปุณณมีหรือเราจะแปลก็ได้ ในวัน คือ ดิถี มีพระจันทร์ อัน เต็มแล้วในดิถีในวัน คือดิถีมีพระจันทร์อันเต็มแล้วธรรมดาคือในวันปุณณมีในวันปุณณมี แล้วก็ ตรัสวิเศษแล้วสตสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ แล้วก็เพริงจาราเปสิยมบุคคลให้ยังกองให้เที่ยวไปแล้ว ยังลืมอลังกฤตวาอีกตัวหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งตรัสวิเศษแล้วซึ่งแสนแห่งทรัพย์แล้วก็อลังกฤตวาประดับแล้วหรือก็ทำให้พอแล้วนครังซึ่งนคร เพริงจาราเปสิยมบุคคลให้ยังกองให้เที่ยวไปแล้ว เพริงตัวนี้จะเป็นตัวกาลิตกมะบุคคลแล้วก็หนุนขึ้นมาแปลเท่านั้นเองตอนธรรมันก็มาต้องหนุนมาเอาเพริงตัวนี้เป็นตัวกาลิตกมะเลยยมบุคคลให้ยังกองให้เที่ยวไปแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ เมื่อยังกองให้เที่ยวไปมันพูดไม่ได้เราต้องใส่ ยาปนะเหตุกังขึ้นมา ยาปนะเหตุกัง เมียนให้รู้ว่า กีระได้ยินว่าอันนี้ตัวเกียร์กุมภาคคือตุของอะไรปัญจมีฉะนั้นเป็นบุตรบุรุษเราจะขึ้นมัธยมหรืออุตมะมานะ เราต้องขึ้นปฐมเท่านั้นตัวนี้ขึ้นอะไร มหาชโนขึ้นมหาชโนเข้ามา กีระได้ยินว่ามหาชนว่ามหาชนโอโรเกตุจงแลดู พัตตะภุญชนะลีลาหัง ซึ่งลีลาแห่งการบริโภคซึ่งพัดคันทสิริสะของคันธเศรษฐี อิติดังนี้ เป็นเหตุ ฉะนั้นแปลมีให้รู้ว่าดังนี้แล้วก็เป็นเหตุด้วย ฉะนั้นลีลาหังตัวนี้เราอาจจะแปลว่าซึ่งการเยื้องกลายซึ่งการเยื้องกลายหรือจะแปลทับศัพท์คือซึ่งลีลาก็ได้ ฉะนั้นอันนี้ก็ ซึ่งลีลาแล้วกันจะได้ง่ายขึ้นได้ยินว่าพระมหาชนจงแลดูซึ่งลีลาแห่งการบริโภคซึ่งพัดของคันธเศรษฐีดังนี้เป็นเหตุแล้วก็ปุญชนะทิวเสในวันเป็นที่บริโภคตังพัดตังซึ่งพัดนั้น นะ ตรงหน้านี้ ที่เราสัมพันธ์ที่เราแปลมาเนี่ยคือตั้งแต่โสเนี่ยโสคือวิเศษของใครของเศรษฐีเศรษฐีก็ สัมพันธ์ยังไง ฉะนั้นเราต้องดูว่าเกียร์กุมภามันมีกี่ตัวมันมีกาเลสิเนี่ย6ตัว แล้วมีอาทาสิ2ตัวมีสันถาเปสิ1ตัวฉะนั้นเวลาสัมพันธ์ก็โสวิเศษของเศรษฐีเศรษฐี เหตุกัตตาใน กาเลสิ6บท และ สันถา เปสิ ก็และเสกตาในอาทาสิ2บทอีกครั้งหนึ่ง ตัววิสนะของเศรษฐีเศรษฐีเหตุกัตตาในกาเลสิ6บท และสันถาเปสิ และเสกตาในอาทาสิ2บท กาเรสิ6บท และสันถาเปสิ อาคยบทเหตุกัตตุวาจก อาทาสิ2บท อาคยบทกัตตุวาจกฉะนั้นบอกวาจกให้ถูกด้วยนะครับ ฉะนั้นบอก วาจกให้ถูกด้วยก็คือ เอาอะไร เอาเศรษฐีตัวเนี้ย เหตุกตา เหตุกตาในกาเลสิ6บทและสันถาเปสิ ก่อนและเสกตาในอาทาสิ2บท เดี๋ยวก็มาไล่สัมพันธ์อีกทีนึงว่า กาเลสิ6บทและสันถาเปสิอายบทเหตุกัตตุวาจก นะแล้วก็ อาทาสิ2บท อายบทกัตตุวาจกแล้วที่เหลือก็ไล่สัมพันธ์มาได้เลยคือสตสัสสังวุตกมะในวิสัชเจตวาวิสัชเจตวาปุพพากาลกริยาในกาเลสิแล้วก็ปริกะมะยัง ปริกะมะยังก็เป็น วิเศษณะของนหานะโกฏกังนหานะโกฏกังก็เป็นอาวุตกรรมะในกาเลสิแล้วก็ปุกลังก็เป็นกาลิตกรรมะ ใน กาเลสิ6บท และ สันถาเปสิคือเอาปุกลังตัวนี้เป็นกาลิตกรรมะในเกียรติกุมภาคที่เป็นเหตุกตัวจกทั้งหมดเลยคือกาลิตกรรมะในกาเลสิ6บทและสันถาเปสิ แล้วก็ไล่สัมพันธ์มาอีกครั้งหนึ่งก็คือสตะสัสสังวุตกรรมะในทัตวาทัตวาบุพกาลกิยาในกาเลสิเอวสัพอวะธารณะกับปริกะมะยังปริกะมะยัง วิเศษณะของ นหานะพลกังนหานะพลกังอาวุตกรรมะในกาเลสิสตสัสสังอาวุตกรรมะในทัตวาทัตวาบุพกาลกิยาในกาเลสิ นิสีธนะปัลลังกังอาวุตกรรมะในกาเลสิสตสัสสังอาวุตกรรมะในทัตวาทัตวาบุพกาลกิยาใน กาเลสิโภชนะปาติงอาวุตกรรมะในกาเลสิเอวสะอวะธารณะกับสตสัสสังสตหัสสังอาวุตกรรมะในทัตวาทัตวาบุพกาลกิยาใน กา เลสิแล้วก็ โภชนะฐานีโภชนะฐานีตัวนี้ก็เป็นอะไรโภชนะฐานีก็เป็นอะไร อาธาระในกาเลสิมดาปังอาวุตกรรมะในกาเลสิสัตหัสสังก็เป็นอาวุตกรรมะในทัตวาทัตวาบุพกาลกิยาในกาเลสิโภชนะปาติยาก็เป็นสามีสัมมัทะ ในอาสิตะกุปทานังอาสิตะกุปทานังก็เป็นอาวุตกรรมะในกาเลสิ เอวสะอวทารณะพกับสตะสัสเสนะตตสัสเสนะกรณะในสันถาเปสิเคเหก็เป็นวิสยาธระใน ไหน ในสันถาเปสิ ยังบุคคลให้ตั้งไว้ดีแล้วซึ่งสีหบัญชรในก็เป็นวิทยาธารในสันถาเปสิสีหบัญชรังอาวุตกรรมะในสันถาเปสิ อัตโนตัวนี้ก็เป็นสามีสัมมันทะในปาตราสัทธายะเข้าทั้งคำได้หรือใครจะเข้าแค่ครึ่งศัพท์ก็ได้นะก็คือสามีสัมมันทะในปาตราสะขีดคืออาหารบุคคลพึงกินในเวลาเช้าของตน แต่ว่าเข้าทั้งคำก็ได้ ถ้า เราจะเข้าครึ่งศัพท์ก็อัตโนสามีสัมมันทะในปาตราสะขีด เข้าครึ่งคำเข้าครึ่งศัพท์ได้อยู่ หรือจะเข้าทั้งศัพท์ก็ได้คือสามีสัมมัทะในปาตราสัทธายะ ส่วนปาตราสัทธายะก็เป็นสัมปทานะในอัฏฐาสิสาสังวุตกรรมะในอัฏฐาสิ ต่อมาก็ปิสะเปกถะเข้ากับสายมาสัทธายะ แล้วก็สายมาสัทธายะก็เป็นสัมปทานะในอัฏฐาสิเอวสะอวทารณะกับ สาสังสาสังก็เป็นอวุตกรรมะใน อัฏฐาสิแล้วก็ปนศักก็เป็นอะไรวิเศษะโชตกะคือประธานมาอีกเศรษฐี เศรษฐีก็เป็นเหตุกตาใน ทาเปสิ และจาราเปสิ ทาเปสิและจาราเปสินะอันนี้ก็คือสองบท เราไม่ต้องใช้คำแล้วก็เหตุกตาในทาเปสิและจาราเปสิทาเปสิและจาราเปสิอายบทเหตุกัตตวาจกฉะนั้นวาจก ก็ต้องดูดีๆนะครับเหตุกตาในกริยาภูมิภาคสองตัวนี้ ในทาเปสิและ จารา เปสิ ทาเปสิและจาราเปสิอายบทเหตุกัตตวาจก แล้วก็ได้สัมพันธ์มาปุณะมีทิวเสกาลัสมีในทาเปสิ โภชนถายะสมทานะในทาเปสิสตสสังอวุตกรรมะในทาเปสิปุกรัง ก็เป็นการิตกรรมะในทาเปสิแล้วก็ตั้งวิสนะของพัตตังพัตตังวุตกรรมะใน ปุญชนขิตอันนี้ก็เข้าครึ่ง ศัพท์เพราะว่า ชยพัฒน์มันต้องเข้าในกริยาเท่านั้นตัวนี้ก็คือเข้าในปุญชนะซึ่งเป็นยุปัจจัยก็คือเป็นกริยานาม เข้าครึ่งศัพท์ก็เป็น ตามวิสนะของพัตตังพัตตังวุตกรรมะในปุญชนะขีดส่วนปุญชนะที่วเสก็เป็นการละสัตมีในเข้าในจาราเปสิในภูมิภาคนี้สตสาสังก็เป็นวุตกรรมะในวิสัชเชตวาวิสัชเชตวาปุพพกาลกริยาในอลังกริตวา นักรังวุตกรรมะในอลังกริตวาอลังกริตวาก็เป็นปุพพกาลกริยาในจาราเปสิแล้วก็เพริง ก็เป็นการิตกรรมะในจาราเปสิ แล้วก็กินศัพท์อนุสมณถะมหาชโนเสกตาในโอโลเกตุโอโลเกตุอายบท กัตตุวาจก คันทะสิติสะ ก็เป็นไร สามีสัมมันทะใน ภัตตะภุชนะลีลหังคือเข้าทั้งคำเลยลีลาแห่งการบริโภคซึ่งภัตของ ฉะนั้นคันทะสิติสะก็เป็นสามีสัมมันทะใน ภัตตะภุชนะลีลหัง ส่วนภัตตะ ภุชนะลินหังก็เป็นอาวุธกรรมะในโอโลเกตุตัวอิติศัพท์ก็สรุปะในยาปนะขีดคือเข้าครึ่งคำครึ่งศัพท์ อิติศัพท์สรุปะในยาปนะขีด ส่วนยาปนะเหตุกังก็เป็นกิริยาวิเศษณะในจาราเปสิ